รถขับไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ ขับไปแล้วดับถ้าผมเจอตัวเนี้ยนะครับ มันมีนะครับปลั๊กตรงนี้มันมีรอยไหม้นะครับ อยู่สองจุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับ มีปัญหาก็คือลูกค้านะครับ ไปเปลี่ยนนะครับ กล่องมาสองใบนะครับ แผ่นชาร์จสองตัวนะครับขดลวดสักขดลวดสองอันนะครับ แต่ว่ารถขับไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ ขับไปแล้วดับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ ไล่ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับ ผมสั่งชุดสายไฟใหม่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูว่ามันเกิดอ่าผมเช็คอะไรไปบ้างแล้วกันนะครับเผื่อใครเจออาการนี้นะครับ หรือว่าใครเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองอ่าคอมเมนต์นะครับ ช่วยบอกกันได้นะครับเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ผมรอสั่งชุดสายไฟอยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเจอตัวเนี้ยนะครับ มันมีนะครับปลั๊กตรงนี้มันมีรอยไหม้นะครับ อยู่สองจุดนะครับ และมันเป็นสายสีเดียวกับคอยหัวเทียนนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าคอยหัวเทียนมันเสียนะ เพราะว่าสายสีเดียวกันนะครับ แล้วมันมีการช็อตที่ปลั๊กของกล่องนะครับ แล้วกล่องร้อนมากร้อนจัดมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูเลย เพราะว่าเจ้าของรถนะครับ ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่ไม่จบนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาของเก่าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อันนี้ชุดขดลวดนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ลูกที่สองนะครับ แผ่นชาร์จนะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้คืออันใหม่นะครับ อันนี้คืออันเก่านะครับ แต่ไม่หาย อ่า แล้วก็คอยหัวเทียน ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็กล่องไฟนะครับ กล่องไฟนี้เข้ากล่องที่สามแล้วนะ เพราะว่าเวลาที่เกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันมีการ spark ของไฟตรงนี้ครับ เนี่ยสองช่องครับ แล้วก็เป็นปลั๊กสายสีไฟ อ่า สายไฟที่เป็นสีเดียวกับคอยหัวเทียนนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าคอยหัวเทียนเสียครับ ผมก็เปลี่ยน อ่า เอาคอยหัวเทียนที่ลูกค้าซื้อมาเนาะ เป็นของใหม่นะครับ เพิ่งเบิกมาใหม่แต่ยังไม่ได้ลอง พอมาลองปุ๊บก็ไม่หายนะครับ ก็คือผมเอากล่องใหม่ใส่ ผมก็กลัวกล่องใหม่ช็อตด้วยแหละนะครับ เพราะว่ามันมีการ spark ตัวเนี้ย เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันไม่แน่นนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บผมกลัวมันจะ spark ตลอดเวลาไง ก็เลยตัดปัญหา เดี๋ยวรอสั่งสายไฟมาก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆท่านไหนเคยเจอก็ลอง คอมเมนต์บอกได้นะตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนชุดสายไฟก่อนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมมาจะสรุปให้อีกคลิปนึงนะว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ เพื่อนๆท่านไหนเจอลองคอมเมนต์ได้นะครับรถ จะดูครับ นี่ครับ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โลนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ ไม่ตรง หรือเปล่านะหรือว่ามันเป็นรอบที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับใคร ที่เจออาการประมาณนี้นะครับลอง ที่เคยเจอนะครับลองช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ กำลังไล่อยู่นะครับว่า อ่า มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผมก็ไล่เช็คสายไฟผมคิดว่ามันช็อตโครงช็อตอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าทำเวลามันช็อตโครงนะมันจะทำให้กล่องไฟร้อนแล้วก็ ทำให้กล่องไฟไหม้นะครับ คือเวลามันไหม้อะครับคือเวลามันดับอะ ไอตัวกล่องตัวเนี้ย มันพังเลยนะ คือมันพังจนแบบเราปลุกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าใบที่สองใบแรกผมลองปลุกแล้วมันไม่ได้ครับเจ้าของรถก็ มีสองใบนะผมก็เลยลองเสียบไปหนึ่งแต่ไอ้กันเนี้ยยังยังเปิดปั๊มทำงานนะครับ แต่ยังไม่หลับเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่หมดแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่ะนะครับรอติดตามนะครับเพื่อนๆสภาพนี้เลยเป็นตัว แอล อี ดี ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นสีขาวตัวท็อป นี่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหน นะครับกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe หรือว่าคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ